สวัสดีครับเว็บไซต์คลองด่านคาทอย .com ครับผมวันนี้เราจะรีวิวรถแมคโครไฟฟ้าตัวใหม่ล่าสุดเลยงานดีมากสวยจริงๆ งานพลาสติก ใช้พลาสติกเดียวกับ เลโก้ตัวต่อครับ หรือตัวเดียวกับรถดัม เห็นไหมฮะเห็นชัดๆไหมครับ ตัวนี้2มอเตอร์แบต6 โวลต์ 4.5 แอมป์ 2 ลูกนะครับมีด้ามเข็น ด้ามสามารถถอดออกได้พับได้นะครับเข็นได้ รถไม่มีปัญหานะครับผม ตัวนี้ แนะนำตรงนี้นะครับสตาร์ทรถ มีเพลงในตัวเล่น USB ได้ AUX อันนี้เป็นสวิตช์เกียร์เลือกเดินหน้าถอยหลังใช้คู่กับคันเร่งนี้นะครับ ที่นั่งกว้างมากนะครับ และตักดินแบบไฟฟ้าเห็นไหมฮะยกขึ้นยกลง แล้วอันนี้ก็ เก๋ๆนะฮะส่วนเสียงเพลงก็กดตรงนี้ได้เลย ไฟ กระพริบด้านหน้าเห็นไหมครับ สวยงามมาก ตัวนี้จะมีสองสีมีสีแดงแล้วก็ อีกสีหนึ่งน่าจะเป็นสีเหลืองนะครับผม โอเคลักษณะงานตัวนี้ประมาณนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และเปิดกระดิ่งไปด้วยนะครับสวัสดีครับ